สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะใครเนาะเป็นผู้โชคดีนะคะ ออกมาแล้วนะคะ หกสามศูนย์หนึ่งหก นะคะ ตารางเราก็แตก สี่ ตัวนะคะ แตก สี่ ตัว โอ้ แตก สาม ตัวตรงชุดใหญ่นะคะ ได้กันไหมเนาะใครได้นะคะ เข้าล่างตรงๆ เข้าบนตรงๆ อาจารย์ปัญญาเน้นๆนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ แนวทางเรามาดูคำเตือนของทางช่องนะคะ เอาทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ โอ้ยโอ้ยเต เอฟ ซี ว่า เอาผู้ใดบ่ถือกระสู้ๆค่ะ ผู้ใดถือกระดีใจนำเด้อเอาผู้ใดถือเนี่ยเนาะอาจารย์ปัญญาก็ให้เต็มๆเน้นๆนะคะ คอยว่าแล้วพอเอาออกนะคะ พอเอาออกพอแอดเข้าร้านดันหลุดนะคะ โอ้ยอีนางสวยทำเขาผิดคอยทำผิดแล้วนะคะ ดีนะเราไปเน้นบนนะคะ เน้นสามตัวบนเน้นบนนะคะ แต่ว่าไปตายรูดเก้าสองนะคะ ไปตายรูดเก้าสองค่ะ ทุกคนแอดตายรูดเก้าสองนะคะ ดีใจด้วยกับท่านที่ได้นะคะ ถูกสามตัวตรงชุดใหญ่สามตัวตรงเข้าชุดใหญ่นะคะสี่ตัวตรงชุดปักหลักนะคะ มาดูกันนะคะ เราจะให้ดูเลขดับก่อนเลยนะคะ มาดูสถิติกันก่อนเลยนะคะ โอ้ มันออกสามกระนำเลยนะคะ หลาย ๆ ท่านก็คงจะถูกกันไปนะคะ คงจะหมานจะเฮงกันไปนะคะ โอ้งูมีหกอีดีเฮ้ย โอ้ คุณบีบีเราบอกเราว่าเราเคยฝันแบบนี้เราถึงหนึ่งหกว่าสันอะไรคือบอกแม่นให้บ่แม่นเราได้หลายอยู่บ่คะหนึ่งหกนะคะ โอ้กำลังวันของเรานะคะหนึ่งสองสามนะคะ ทุกคนกำลังวันหนึ่งสองสามมาหนึ่งสามนะคะกำลังวันหนึ่งสองสามมาหนึ่งสามกำลังวันจึ้งมากๆนะคะ สูตรดั้งเดิมเข้าไปที่หนึ่งนะคะ อาจารย์ปัญญาเข้าเต็มๆนะคะ เดี๋ยวค่อยให้ดูเนาะมาดูกันก่อนนะคะ ผลหวยออกนะคะ ติ๊กไปแล้วค่ะ เรียบร้อยหกมาแทนเก้านะคะ ปัญหาโลกแตกหกกับเก่าหกสามศูนย์นะคะ ตัวใหม่นะคะ ตัวใหม่มานะคะโอ้ หนึ่งมาจริง ๆ ด้วยนะคะ วันวันศุกร์นะคะ เป็นหนึ่งมาแล้วแอดว่าแล้วสองมันดังหลายลบสองค่ะ คอยว่าแล้วพวกเจ้าคือมาบ่บ่มาบอกศูนย์อันหนึ่งอันบ่มาบอกเลขดังข่อยก่อนว่าซั่น โอ้ย ถ้าบอกเลขดังก่อนข่อยสิบ่ไปเลยเด่นสองนี่ <laughs> โอ้ยบอกเลยมันน่ากลัวนะคะ แบบเลขดังมันไม่มาเลยนะคะ แต่ใจมันรักเนาะทุกคนเนาะใจมันรักนะคะ ได้กันไหมเนาะเอาใครได้ดีใจด้วยใครไม่ได้สู้ต่อไปนะคะ สูตรก็แตกของเขาไปค่ะ สูตรก็แตกของเขาไปนะคะเขาก็แตกสามตัวสี่ตัวไปสูตรนะคะ โอ้ยตายแล้วก็ยังว่าโอ้ยเด่นบนอีนางสวยหลุดค่ะเสียดายค่ะ กาว่าสิได้ไปอันใส่เงินสักหน่อยข่อยว่าแล้ว <laughs> เขาว่าหามไว้เว้าไว้ก่อนบ่ค่ะ เอาบ่เป็นหยัง นักรบย่อมมีบาดแผลนะคะ เราไม่แคร์นะคะ แต่ว่าเราเราก็จุกนิดหน่อยนะคะ <laughs> แต่ว่าเราก็จุกนิดหน่อยนะคะ เอาทุกคนไอ้เลขดับของเรานะคะ เลขดับของเราเอาอยู่ทุกสูตรนะคะอ่ะให้ดูสถิติวันจันทร์ก่อนเลยนะคะ วันจันทร์นี้จะสามารถใช้แทนไอ้นี่ได้ไหมคะ จะสามารถใช้แทนไอ้นี่ได้ไหมไอ้ไอ้อะไรนะ จะสามารถใช้แทนได้ไหมคะ วันจันทร์นะคะ เราไอ้จะใช้กับไทยได้ไหมคะเอาลองดูเด้อค่ะ ลองดูค่ะ ทุกคนนี่นะคะ สถิติวันจันทร์นะคะ สถิติวันจันทร์สูตรดั้งเดิมเข้าไปที่หนึ่งนะคะ ดั้งเดิมโอ้ยสัมพ่อหรือบุญภาคถามหาสูตรดั้งเดิมนะดั้งเดิมเข้านะคะ เจ้าแม่ตายนะคะ เจ้าแม่ตาย สูตรดั้งเดิมเข้าไปที่หนึ่งนะคะ ดั้งเดิมไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ มันออกหกสามศูนย์เนาะหกสามศูนย์นะคะหนึ่งหกอุ้ยบัตรจังสิบคือบ่ไปสามสามมากระหน่ำเลยนะคะ มาทั้งสามทั้งศูนย์เลยนะคะศูนย์กับสามนี่มันชอบเป็นสถิติของมันนะคะเฮ้ยหวยออกแล้วเหม็นค่ะข่อยอ้าวนี่แหละค่ะทุกคนว่ากันไปตามสูตรเนาะมาดูกันนะคะ นี่คือสถิติวันจันทร์นะคะหวยสามสิมาอีกแล้วบ่คะ <laughs> สามมาแรงเถอะค่ะ โอ้พอได้มาแล้วมากระหน่ำเลยนะคะสามนะคะงวดล่าสุดมันออกเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมันจะดึงเจ็ดดึงสามดึงหนึ่งลงมาค่ะ ดึงเจ็ดดึงสามดึงหนึ่งลงมาเหมือนตัวนี้นะคะ นี่นะคะทุกคนหกสามศูนย์นะคะหกสามศูนย์หนึ่งหกนะคะนี่หกสามศูนย์หนึ่งหกเนาะนี่เนาะหกสามศูนย์หนึ่งหกนี่อันนี้มันดึงหกลงมานะคะ มันดึงหกลงมานะคะ ทุกคนอันนี้มันก็ยีเนาะเราแตกสี่ตัวตรงนะคะ แตกสี่ตัวตรงโอ้ไม่น่าเชื่อนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าแตกสี่ตัวตรงมีใครได้ไหมเนาะนะคะก็ยังว่าสูตรก็แตกของเขาไปโอ้ยจับได้ตรงๆเลยนะคะ ครั้งแรกนะคะ ที่สูตรนี้แตกสี่ตัวตรงนะคะ นี่นะคะ ครั้งแรกนะคะที่สูตรนี้นะคะหนึ่งหกสามศูนย์นะคะ ครั้งแรกที่สูตรนี้นะคะ แตกสี่ตัวตรงนะคะ ครั้งแรกเลยนะคะป้าดสี่ตัวแตกค่ะทุกคนสี่ตัวตรงนะคะสี่ตัวตรงเนี่ยเฮ้ยป้า แตกสี่ตัวตรงเลยนะคะ ก็จับได้ด้วยนะคะ ชุดใหญ่นะคะ แต่ว่าก็ต้องมีทุนเนาะต้องมีทุนแน่จักหน่อยค่ะ เอามาดูเลขดับกันนะคะ เลขดับของเรานะคะ เลขดับของเราเนาะโอ้ยตัวซ่อนแตกสี่ตัว <laughs> ได้กันอยู่บ่จับได้อยู่บ่เอาอันนี้นะคะ แตกสามตัวตรงนะคะ นี่ชุดใหญ่ของเราสามตัวตรงพอได้ปนเด็ดแก้วพอได้ทุนคืนว่าติแอดอะแอดอะไปตะบนนะคะ ชอบบนค่ะทุกคนแอดชอบเล่นสามตัวบนนะคะ แต่ว่าไม่ได้แตกสี่ตัวนะคะ ไม่ได้จับไม่ได้ค่ะ <laughs> จับไม่ได้ จับหนึ่งหกสามศูนย์ไม่ได้ เสียดายค่ะ แอดไปจับอะไรที่มันติดนู่นนะคะ <laughs> เจ้าแม่พาตายค่ะขออภัยเด้อว้ายเจ้าแม่ โอ้ยถ้าเจ้าแม่ให้หกเก้าสามศูนย์เหมือนงวดก่อนก็คงจะดีนะคะเนาะ ถ้าให้หกเก้าสามศูนย์เราก็มาเน้นพวกนี้นะคะเราก็จะได้เต็มๆเลยนะคะ บุญวาสนาอีสวย อันนี้ได้เป็นตัวกันนะคะเอาบไดเข่าเนื้อก็ดีแล้วค่ะเพราะว่าแอดไปแต่บนนะคะไปแอดเน้นชุดบนค่ะทุกบนทุกคนแอดเน้นชุดบนแอดชอบบนนะคะแล้วก็มาจับของตัวเองแต่ว่าไปตายรูดเก้าศูนย์ไปตายรูดเก้าสองนะคะ <laughs> ขออภัยเด้อคนตามไผตามเก่าสองข่อยของข่อยกับมันใจสูตรเนาะ ว่าสลือบรูดไปแต่อันนี้เจ้าของก็พอแล้วเนาะ เอามาดูนะคะเลขดับนะคะเลขดับบนของเรานะคะดับเอาอยู่นะคะดับเอาอยู่ทุกสูตรเลยนะคะดับเอาอยู่ทุกสูตรนะคะนี่เข้าอีกแล้วนะคะเข้าอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะ เฮ้ยเข้าอีกแล้วคือดีเลยนี่เนาะเข้าอีกแล้วนะคะสามศูนย์นะคะเต็มเต็มเลยนะคะ ปาดเข้าสามศูนย์เต็มเต็มเลยค่ะนี่เนาะ เข้าแต้มแต้มเข้าหมดเลยนะคะแต้มสามตัวบนก็เข้านะคะเก้านะคะ แต้มสามตัวบนเข้าเก้านะคะนี่แต้มสามตัวบนเข้าเก้าเนาะแต้มเข้าเก้าโอ้แต้มเข้าหมดเลยนะคะทุกคนเอามาดูดับของเรานะคะดับของเราเอาอยู่ทุกสูตรนะคะดับของเราเอาอยู่ทุกสูตรนี่นะคะทุกคนดับของเราเอาอยู่ทุกสูตรเลยนะคะดีใจด้วยนะคะแอดว่าแล้วแอดเขียนผิดนี่สามศูนย์ศูนย์สามนะคะเกือบบันเทิงเลยนะคะอาจารย์ปัญญานะคะนี่เด้ออาจารย์ปัญญาเต็มเต็มเลยค่ะ เต็มเต็มค่ะหนึ่งหกสามศูนย์นะคะอาจารย์ปัญญาเต็มเต็มเลยนะคะทุกคนนี่นะคะ เอามาดูเลขดับกันนะคะเพื่อเดี๋ยวเราให้ดูนะคะว่ามีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะมีสูตรไหนเข้าบ้างเอามาดูเลขดับกันเลยนะคะเลขดับกันเนาะทุกคนนะคะเลขดับนะคะเลขดับของเรานะคะเอาให้เบิ่งแบบอันนี้เนาะกว่าสิหากระดาษพอค่ะ <laughs> อาเลขดับของเราดับหน่วยบนนะคะให้ไปที่ดับหนึ่งนะคะดับหน่วยบนให้ไปที่ดับหนึ่งค่ะนี่เลยนะคะดับหน่วยบนให้ไปที่ดับหนึ่งนะคะแคปเลยนะคะดับเราเอาอยู่ทุกสูตรเอาแค่ตัวเดียวนี่แหละค่ะมันจึงดับอยู่นะคะเอาแคปแล้วบอกดับหน่วยบนนะคะแอนให้ไปที่ดับหนึ่งนะคะทุกคนอ่าน่ะ มากันเลยนะคะดับเอ่อ ดับสิบบนนะคะให้ไปที่ดับสามนะคะดับสิบบนให้ไปที่ดับสามค่ะทุกคนนี่นะคะดับสิบบนนะคะนี่ดับของเราเอาอยู่ทุกสูตรเลยนะคะดับนะคะสายดับนะคะสายดับช่วยประหยัดงบได้เยอะเลยนะคะประหยัดงบเนี่ยได้เยอะเลยนะมีบุญมีวาสนาร่วมกันเราก็คงได้นะคะทุกคนดีใจด้วยนะคะดับหกค่ะงวดนี้ให้ไปที่ดับ ดับหกค่ะหน่วยล่างนะคะเอ่อหลักร้อยนะคะถ้าแอดให้งวดนี้แอดจะให้สามห้าค่ะถ้าถ้าให้สองตัวนะคะแอดจะให้สามห้านะคะ ซึ่งทุกคนจะเห็นว่าแอดไม่ได้เน้นห้าเลยนะคะแอดไม่ได้เน้นห้าหลักร้อยเลยทุกคนจะเห็นนะคะว่าแอดไม่ได้ค่อยได้ติ๊กนะคะไม่ค่อยได้ติ๊กเออวงกลมอะไรของห้าเลยนะคะทุกคนจะเห็นว่าแอดแค่ติ๊กอันนี้เฉยๆนะคะนี่ห้านะคะแอดไม่ได้เน้นไปเลยนะคะจะเน้นไปถึงพวกหกพวกอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าหลักร้อย มันกับถ้าให้ดับสองตัวนะคะ ถ้าให้ดับสองตัวเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าแอดก็ไม่กล้านะคะ ย่านมันหลุด <laughs> ย่านมันหลุดย่านย่านผ้ามูแต่ตายค่ะ เอานี่นะคะ ดับหกนะคะ ดับหกอ่าทุกคนบอก อ้าวเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวแอดพิจารณาในชุดสรุปนะคะ ชุดสรุปท่านที่อยากดูนะคะ ท่านที่อยากดูดับร้อยสองตัวต้องรอชุดสรุปนะคะแอดอาจจะให้สองตัวนะคะ เพราะหลักร้อยเพราะว่ามันดับอยู่ดีค่ะ หลักร้อยนานๆหลุดทีนะคะ หลุดยากนะคะอ้าวดับหลักสิบแอดเย้อุ้ยแอดคือเก่งแท้ดับหลักสิบนะคะ ปกติแอดกลัวมากเลยนะคะ ดับสิบล่างนี่เป็นอะไรที่แอดเอาไม่เคยอยู่นะคะ แต่ว่าสูตรนี้จึ้งมากๆเลยนะคะเอาขอให้ดับอยู่อีกนะคะ ของ เอฟ ซี ก็ปังเลยประหยัดงบ เอฟ ซี ได้เยอะเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่แบ่งปันแนวทางมานะคะ แบ่งปันสูตรให้แอดนะคะ ดับหนึ่งนะคะ ให้ไปที่ดับหนึ่งนะคะ ดับหนึ่งสิบนะคะสิบล่างนะคะ ดับสิบล่างให้ไปที่ดับหนึ่งนะคะ สูตรแอดนะคะ ดับสิบล่าง เอฟ ซี ให้ไปที่ดับศูนย์นะคะ ชุดสรุปนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ ชุดสรุปวันอาทิตย์นะคะแอดจะให้อาจจะให้เลขดับหลักร้อยสองตัวนะคะ อาจจะให้เลขดับหลักร้อยสองตัวนะคะ ในชุดสรุปรอดูกันแล้วกันนะคะ อาจจะเพิ่มให้นะคะ อาจจะเพิ่มให้เพราะว่า เท่าที่ดูมางวดงวดนี้ก็ให้สี่เก้าเนาะงวดนี้มันมันมันให้ดับ S สี่เก้านะคะ มันก็เอาอยู่ งวดนี้ให้สามห้ามันก็เอาอยู่นะคะ งวดนี้ให้เอ่อ ให้ให้สามห้าเอาอยู่เนาะงวดนี้ก็ให้ดับนะคะ ให้ดับเนาะ ให้ดับหกนะคะ ดับหกอีกตัวหนึ่งนะคะ ยังไม่ได้ทำให้ดับหกเออ ศูนย์ก็เอาอยู่ โอ้ โอ้ แต่ว่าศูนย์นี่มันมันไปชนเด่นเนาะ มันมาหกนะคะ เออเนาะ ไม่ใช่ตัวเน้นเลยนะคะ ตัวตัวสูตรอันนี้ไปได้นะคะ แต่ว่าสูตรตัวตัดไม่ได้นะคะ สงสัยต้องเอาสูตรตัวตัดมาทำใหม่นะคะ สูตรตัวตัดของเรานะคะสำหรับสูตรตัวตัดเนาะ หาสูตรตัวตัดใหม่นะคะ เอาอันนี้หลักร้อยนะคะ หลักร้อยนี่สำคัญ เอฟ ซี ชอบนะคะ ดับหลักร้อยเอาดูกันเด้อเอาอาจารย์ปัญญานะคะ เข้าเต็มๆเลยนะคะ แอดก็ทั้งอัดคลิปให้ทั้งโอ้โชคดีนะคะ ที่แอดทั้งอัดคลิปให้แล้วก็ลงลงในเอ่ออันนี้ให้นะคะ ลงในอันนี้ให้เนาะโอ้ยเขาบอกว่าจะมีโชคนะคะ โอ้น่าสิเป็นโชคใหญ่เนาะงูหกจริง ๆ ด้วยนะคะ งูตัวน้อยเป็นหกนะคะ เป็นห้าเป็นหกเนาะโอ้อีหลีค่ะ นี่นะคะหกสามศูนย์นะคะ แตกสามตัวนะคะ หกสามศูนย์นะคะ แตกสามตัวตรงนะคะ ชุดใหญ่ของเรานะคะหกสามศูนย์นะคะ เอาได้กันไหมเนาะนะคะ สายบนนะคะ สายบนนะคะ สายบนมีใครได้ไหมคะ สายบนนะคะ ชุดใหญ่แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในชุดตัวนี้นะคะ แต่ว่าแอดติ๊กหลักร้อยหกไว้อยู่นะคะชอบนะคะ โอ้ยพวกนี้นะคะนี่สามศูนย์มีหมดเลยเนาะเข้าตรงๆเลยนะคะ ดับเราเอาอยู่นะคะ อันนี้ของหลานนะคะหกสามศูนย์นี่มาวินกันเองเนาะ โอ้ยเก่าสองเมื่อเขาค่ะสองมันดังนะคะสองมันดังน่าจะเป็นหกให้เราเนาะ ตายหลูดค่ะ ตายหลูดบนเก้าสอง <laughs> ขออภัย เอฟ ซี ที่ตามเด้อจะจุกค่ะ เอาไปใจคงเจ้าแม่ค่ะเก้าสองโอ้ยตายแล้วข่อยอุตส่าห์มั่นใจ นี่ละแอดแอดทุกคนเป็นไหมแอดชอบตัวไหนทุกคนสังเกตมันไม่มาเลยนะคะ ทุกคน โอ้ยจะมันมันเป็นเอียงนี่นะคะหนึ่งหกเก้าหนึ่งหกสามศูนย์นะคะ เราแตกเลยนะคะหนึ่งหกสามศูนย์แตกสี่ตัวตรงนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะหกสามศูนย์นะคะหนึ่งหกสามศูนย์โอ้ยสวยงามเกือบเป็นออกหกสามอายุข่อยตัวนี้โอ้ยสามหกเว้าผิดเอานี่นะคะ อันนี้แอดเน้นให้ที่สามศูนย์สองนะคะศูนย์สองสามนะคะแอดเน้นที่คู่นี้ให้มันออกหกเนาะมันออกศูนย์หกสามเอ้ย <laughs> โอ้ยอยากจะบ้าตาย อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นศูนย์หกเก้าเป็นตัวที่เน้นแต้มเก้าเข้าค่ะ แต้มเก้านะคะนี่นะคะสามตัวโอ้ยแต้มเข้าหมดเลยนะคะ ทุกคนแต้มเข้าหมดเลยนะคะนี่ อันนี้นะคะสามศูนย์นะคะสองตัวบนของเรานะคะสามศูนย์นะคะ ชุดสามศูนย์นะคะ แต้ม เอามันต้องแต้มอะไรคะเอามันต้องแต้มสามปะเออโอ้ยเอ็ดเบิงผิด โอ้ยมันแต้มหลุดเนาะอันนี้ต้องแต้มสามโอ้ยขออภัยขออภัยโอ้ยแต้มสามแต้มบ่เขาแต้มบ่เขาโอ้ยแต้มเก้าเพิ่นว่าโอ้ยแต้มสามค่ะสามบวกศูนย์บวกผิดค่ะนึกว่าสามตัวเนาะแต้มสามนะคะ เอาเดี๋ยวจึงแก้ไขค่ะเดี๋ยวจึงแก้ไข อันนี้ อันนี้แต้มเจ็ดนะคะ อันนี้เป็นแต้มของแอดเนาะแต้มของแอดหลุดนะคะโอ้ลืมเอาแต้มล้านมาบนเอาแต้มเจ็ดนะคะเอ่อสูตรล่างแต้มเจ็ดของหลานเข้าไปนะคะหนึ่งหกนะคะห่วยล่างก็เข้าตรงๆนะคะ บนก็เข้าตรงๆ โอ้ยสลือไปซะอันนี่นะคะ ก็เข้าตรงๆนะคะ ถ้าใครไปทุกชุดนะคะสามสิบหกหางนะคะ เข้าตรงๆเลยนะคะ บนเข้าดีมากเลยนะคะ แต่ว่าเอสอันเน้นไม่ได้นะคะ เน้นไม่ได้เนาะตารางก็แตกนะคะ อาจารย์ปัญญานะคะ เดี๋ยวเรามาดูของหลานนะคะอ่ามีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ ทุกคนจะได้รู้นะคะ ตารางก็แตกสี่ตัวไปนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็นี่เลยเนาะนี่นะคะ อันนี้ก็แตกเข้าไปที่หนึ่งนะคะ สูตรดั้งเดิมเข้าไปที่หนึ่งนะคะ สงสัยจะได้ออกสู่หน้าจอนะคะเอาดีใจด้วยนะคะกับ เอฟ ซี ที่หมานอาจารย์ปัญญาก็เข้าเต็มๆนะคะ อาจารย์ปัญญาเนี่ยเข้าเต็มๆเลยรวดสแมนแตนมากใครที่ไปนะคะ เพราะอาจารย์เน้นหนึ่งหกนะคะหนึ่งหกหนึ่งเก้านะคะ อาจารย์เน้นแขนแขนโอ้ยมันคือสีด้วยเนาะเฮ้ยเนาะอ่ามาดูสูตรหลานนะคะ สูตรหลานนะคะ วินนะคะ วินหลานแตกหกสามศูนย์ค่ะ วินแตกสามตัวบนนะคะหกสามศูนย์นะคะ มาวันนี้เนาะวินแตกนะคะ วินแตกสามตัวบนนะคะ วินของหลานมาดูเลขเด่นบนนะคะบ่จือค่ะ ไปต่อค่ะว้ายสิบก็งวดนะคะข่อยว่าแล้วคุยหลายจ้ะ คุยหลายหลุดเลยจ้ะแต่ว่าไปหลักร้อยนะคะ เริ่มเดินหลักร้อยว่าสูตรนี้อืมมันให้ศูนย์เก้าสามหกมาหลายงวดแล้วมันไม่ออกสามตัว พอให้งวดนี้หก โอ้ยข่อยว่าแล้วสองดังหลายๆเนาะ เอ้ยเลขติดบนล่างนางนี่จริงๆได้เฮ้ยหนึ่งมาเฮ้ย หนึ่งมาค่ะหนึ่งมาเนาะดีใจกับ เอฟ ซี ที่ได้นะคะ โอ้ยเม็ดเดียวข่อยก็ตายค่ะ เม็ดเดียวตายอีกแล้ว เม็ดเดียวข่อย เอ้าสู้กันต่อไปค่ะ ดีใจด้วยแอดดีใจด้วยกับ เอฟ ซี ที่ได้นะคะ ไม่ ให้แอดอิสาตาหลอนแน่ ไม่สู่ตัวด้วยนักรบย่อมมีบาดแผลนะคะ เป็นธรรมดานะคะ โอ้ยสามมาพอสามมากระดำอย่างเงี้ยแบบว่าไม่ได้เต็มเม็ด มันมีทุกสามมาเลยนะคะ แต่ไม่มีสามสองมาเลยทุกคน เออเปียกจังเลยนะคะ ไม่มีสามสองนะคะเจ้าแม่ก็ตายแอดเลยค่ะสามมาอีหลีสามสองกับบัวเนาะโอ้ยจะเป็นอย่างสามศูนย์ออกได้ออกดีค่ะ ออกได้ออกดีนะดีใจด้วยกับ เอฟ ซี ที่หมานนะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อจ้ะคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ดีใจด้วยกับ เอฟ ซี ที่ไอ้นี่นะคะ งูเล็กกันคอยบอกว่าให้แปลเนี่ยพวกเจ้าโอ้ยมีโอ้ย เอฟ ซี แปลให้แอดอยู่ได้หนึ่งหกหลายท่านเลยนะคะหนึ่งเป็นหกเป็นแปดเป็น แปลไปคนละทิศคนละทางแอดแห่งแปลว่าเป็นเนาะเอามาทวนเลขดับอีกรอบนะคะ มาทวนเลขดับอีกรอบนะคะ ดับหลักร้อยให้ไปที่หกนะคะ ดับหลักร้อยให้ไปที่หกค่ะ อ่าดับสิบบนนะคะ ดับสิบเนาะ เอ้ยดับสิบล่างนะคะ ให้ไปที่หนึ่งนะคะ สูตรแอดสูตร เอฟ ซี ให้ไปที่ศูนย์นะคะ ดับสิบล่างนะคะ เอาดับหน่วยบนนะคะ ดับหน่วยบนโอ้ดับเอาอยู่ถูกสูตรเลยคือเลือดสแมนแตนแท้ค่ะ จึงมากๆเลยนะคะ ดับเอาอยู่ทุกสูตรนะคะอ่าดับหน่วยบนนะคะ ดับหน่วยบนให้ไปที่ดับหนึ่งนะคะ ดับหน่วยบนให้ไปที่ดับหนึ่งนะคะอ่าดับตัวนี้นะคะให้ไปที่ดับสามนะคะสิบบนสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ